การทดลองวัดสภาพต้านทานไฟฟ้าของสารเทอร์โมอิเล็กทริกนะครับแนะนำอุปกรณ์กันก่อนนะครับ ตัวข้างล่างนะครับเป็นตัว power supply เอาไว้จ่ายกระแสนะครับ ปุ่มนี้เราจะเป็นตัวปรับความต่างศักย์ของ power supply นะครับ ก็จะเดี๋ยวจะไปสตาร์ทที่ 10 โวลต์นะครับ 10 โวลต์ แล้วก็เพิ่มทีละ 2 โวลต์ โดยถ้าเราปรับไปที่ 10 โวลต์เราก็จะมาดูนะครับว่า กระแสที่มันเกิดขึ้นเท่าไหร่ อันนี้จะเป็นกระแสที่ไหลเข้าไปนะครับในวงจรนะครับ ก็นักศึกษาจะต้องบันทึกตัวนี้เป็นค่ากระแส I นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นความต่างศักย์ที่ตกคร่อมสารเทอร์โมอิเล็กทริกนะครับ นักศึกษาก็จดตัวนี้เป็น V นะครับเป็น V หน่วยเป็นโวลต์นะฮะ แต่ถ้าค่าที่อ่านเป็นมิลลิโวลต์ก็จดมิลลิโวลต์นะครับ เพราะงั้นนักศึกษาให้ดูในคลิปวิดีโอนะครับว่าค่าตัวนี้มันเป็นอะไร ค่าตัวนี้มันเป็นหน่วยอะไร อย่างเช่นตัวนี้มันเป็นหน่วยไมโครแอมป์นักศึกษาต้องจดไมโครแอมป์ นะครับ แต่ถ้านักศึกษามองวิดีโอไม่ชัดนะนักศึกษาให้แจ้งอาจารย์นะครับ แจ้งอาจารย์ ส่วนตรงนี้จะเป็นอุณหภูมิห้องนะครับ อุณหภูมิห้อง ซึ่งตอนนี้เรากำลังศึกษาดูว่าสภาพนำไฟฟ้า ของสารเทอร์โมอิเล็กทริกนะครับ แล้วก็สภาพต้านทานไฟฟ้าของสารเทอร์โมอิเล็กทริกเนี่ย มันมีการขึ้นลงยังไงกับอุณหภูมิ แต่ปกติถ้าอุณหภูมิห้องมันคงที่ ค่าก็คือตัว rho สภาพต้านทานไฟฟ้าของมันก็จะคงที่นะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ stage แรกนะครับ อาจารย์ก็จะ ปรับ ความต่างศักย์นะครับ มันจะดูขีดตรงนี้นะไม่ได้ให้ดูตรงนี้นะครับ ดูขีดตรงนี้ ปรับขีดของ power supply ให้เป็น 10 โวลต์นะครับ power supply ก็ จะจ่ายกระแสเข้ามานะครับ จ่ายความต่างศักย์เข้ามา ยังสารเทอร์โมอิเล็กทริกอยู่ตรงนี้นะครับ สารเทอร์โมอิเล็กทริกอยู่ตรงนี้ มันสารเทอร์โมอิเล็กทริกเนี่ยจะต่อขั้ว เหมือนในรูปเอกสารการทดลองนะครับ จากนั้นก็รอให้มันนิ่งสักแป๊บหนึ่งนะครับ อาจจะรอสัก1นาที2นาทีนะครับ มันก็จะนิ่ง อย่างเช่นตอนนี้นิ่งแล้วก็จดค่านะครับ power supply 10 โวลต์นะครับ 10 โวลต์ อุณหภูมิห้อง 23.8 องศาเซลเซียสนะครับ ความต่างศักย์ที่วัดได้ก็คือ 9.82 นะครับ หน่วยเป็นโวลต์นะครับ เป็นไฟ DC ครับ 9.82 โวลต์ ค่ากระแสนะครับ ค่ากระแสเป็น 1 1.0 มีหน่วยเป็นไมโครแอมป์นะครับ มองเห็นไหมครับ ไมโครแอมป์อยู่ตรงนี้ ไมโครแอมป์ จากนั้นอาจารย์ทีนี้ขั้นต่อไป step ต่อไปเราจะเพิ่มทีละ2โวลต์นะครับ2โวลต์ตรงนี้ จะเพิ่มไปประมาณ10ค่านะครับหรืออาจจะมากกว่าแต่จะไม่ให้เกิน30โวลต์นะครับเพราะว่าเครื่องมัน maximum ได้แค่นั้น งั้นอาจารย์ก็จะไปสุดที่28โวลต์นะครับ ทีนี้อาจารย์จะบอกว่า อาจารย์จะบอกแค่ว่าอาจารย์ปรับเป็นกี่โวลต์นะครับ ส่วนนักศึกษาจะมีหน้าที่จดข้อมูลพวกนี้ลงไปนะครับเพื่อไปวิเคราะห์หาสภาพต้านทานไฟฟ้าโลต่อไปนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้10โวลต์แล้วนะครับต่อไปอาจารย์จะเพิ่มเป็น12โวลต์ อันนี้12โวลต์แล้วนะครับ ก็รอให้มันนิ่งนิดนึงนะครับสัก1นาที อาจารย์ก็จะจดค่าไปด้วยนะครับ จะได้รู้ว่าพวกเธอ ทำถูกหรือทำผิด หน่วยยังเป็นไมโครแอมป์อยู่นะครับต่อไปอาจารย์จะเพิ่ม ความต่างศักย์ของ power supply เป็น14นะครับ โอเค14โวลต์นะครับ14โวลต์ ก็รอมันนิ่งนะครับรอมันนิ่ง หน่วยจะเป็นไมโครแอมป์นะครับไมโครแอมป์ส่วนนี้เป็นโวลต์นะครับโวลต์ ต่อไปจะเพิ่มเป็น16นะครับ16 16โวลต์นะครับ power supply จ่ายไฟ16โวลต์นะครับ นักศึกษาก็จดค่า ถ้าค่าตัวเลขมันนิ่งแล้วเธอก็จดค่านะครับแต่ถ้ามันไม่นิ่งเธอก็ต้องประมาณเอานะครับ ไป18นะครับ18โวลต์18โวลต์ของ power supply นะครับ ส่วนทีนี้ของความต่างศักย์คอมตัวเทอร์โมอิเล็กทริกได้เท่าไหร่เธอก็จดลงไปนะครับ จดอุณหภูมิห้องก่อน หน่วยยังเป็นไมโครแอมป์อยู่นะครับสังเกตนะครับ กล้องมันอาจจะจับไม่ได้นะครับเพราะว่ามันตัวเล็กไมโครแอมป์เล็กๆต่อไปนะครับ20โวลต์นะครับ20โวลต์ อุณหภูมิห้อง 24.4 นะ องศาเซลเซียสนะ ก็ไม่ร้อนไม่เย็นเนาะ22นะครับต่อไป22โวลต์ของ power supply นะครับ โอเค กระแสยังเป็นหน่วยไมโครแอมป์อยู่นะครับต่อไป24โวลต์นะครับของ power supply นะครับ24โวลต์ ค่านิ่งแล้วก็จดนะครับค่ามันจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับนักศึกษาก็จะต้องประมาณเอานะครับ ต่อไป26โวลต์ของ power supply นะครับก็ปรับไป โอเค ก็จดค่านะครับ สุดท้ายนะครับ28โวลต์นะครับ 28 โวลต์นะครับ ก็จดค่านะครับจดค่า แสก็ยังหน่วยไมโครแอมนะครับไมโครแอมนะครับอย่าลืมนะครับ ตอนเอาไป ทำกราฟนักศึกษาก็ต้องแปลงหน่วยด้วยนะครับแปลงหน่วยด้วยนะครับไมโครแอมมัน10กำลังเท่าไหร่ ก็ไปแทนค่าก่อนที่จะไปพอดกราฟนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับการทดลองของการหาสภาพต้านทานไฟฟ้าของสารเทอร์โมอิเล็กทริกก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สวัสดีครับ